สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว แล้วก็หลายคนก็คงจะไปทำบุญกัน เออ แล้วเกริ่นขึ้นมาอย่างนี้บางคนสงสัย เอ้าคุณอเนกคุณจะกลัวอะไรเวลาทำบุญ เพราะเวลาทำบุญเราก็คิดว่า มัน ก็จะมีแต่ผลดีใช่ไหมครับ เราก็จะมีอะไรครับทำทานเยอะๆก็ก็ร่ำรวย ทำบุญรักษาศีลก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ นะ หลายคนก็จะอธิษฐาน อธิษฐานว่าขอให้เกิดมามีชีวิตที่ร่ำรวย ขอให้ สวยให้หล่อให้เจอแต่สิ่งดีๆอะไรดีๆเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่า เมื่อก่อนผมก็ไม่กลัวนะ เดี๋ยวนี้ทุกครั้งที่ผมทำบุญเนี่ย ผมจะกลัว แล้วก็ยิ่งมีกรณีของแบงค์เลสเตอร์เนี่ย มันเห็นได้ชัดเลยว่า สิ่งที่เราทำบุญเนี่ย อย่าลืมนะครับ ผมกลัวอะไรไหม กลัว กลัวว่าจะลืมอธิษฐาน อธิษฐานว่าขอให้เกิดมาเป็นคนที่มี สัมมาทิฏฐิ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คุณดูสิครับว่า คนที่ ทำร้ายนะ คนที่เยาะเย้ย คนที่เอาเงินฟาดหัวแบงค์เลสเตอร์เนี่ย หรือคนหลายๆคนเนี่ยที่เกิดมารวยเนี่ย แล้ว จิตใจไม่มีคุณธรรมเนี่ย จริงๆเขามีบุญนะ เขามีบุญที่เกิดมารวย แต่ว่า เขาน่าจะอาจจะลืมอธิษฐาน ขอให้มีสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นพอเกิดมาเนี่ย เมื่อไม่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ย โอกาสที่จะ หลงไปในทางที่ต่ำนะครับ คบเพื่อนชั่วอะไรพวกนี้ มันก็ทำให้เขา ต่ำลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ หลังจากแบงค์เลสเตอร์เนี่ย ตำรวจก็สืบต่อ เป็นไง หลายคนก็ มีคดีฟอกเงินมีอะไรเนี่ย ซึ่ง ก็มีการจับกุมมีอะไรพวกนี้ขึ้นมา เห็นไหมว่า เราอธิษฐานทุกๆครั้งเนี่ย บางครั้งเราลืมนะครับ ลืมว่า อธิษฐานให้รวยให้หล่อให้สวยให้มีทุกอย่าง แต่ลืมไปว่า ขอให้มีสัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมกลัว นะ แล้วทุกครั้งที่ผมทำบุญเนี่ย ผมจะไม่ลืมนะ ผมจะไม่ลืมอธิษฐานข้อข้อข้อนี้เลย นะครับ ว่าขอให้เกิดมาทุกภพทุกชาติเนี่ยมีสัมมาทิฏฐิ เพราะผมเชื่อว่า ถ้าผมลืมอธิษฐาน ให้รวยนะครับ ให้หล่ออะไรแบบเนี้ย ให้รวยให้หล่อให้สวยให้เจอคนดีๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าผมลืมแต่ผมอธิษฐานแค่ข้อเดียวว่า ขอให้มีสัมมาทิฏฐิเนี่ย ถ้าชาติหน้าผมเกิดมาจน ผมว่าผมสร้างตัวได้นะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าผมสร้างตัวแล้วเนี่ย พอผมมีสัมมาทิฏฐิเนี่ย ผมก็จะไม่สร้างตัวในธุรกิจสีเทา ธุรกิจที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน หรือว่าผมเกิดมารวยแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่หลงไปกับความรวย ที่ไปทำร้ายคนอื่น ที่ไปเหยียดหยามคนอื่นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ไอ้การอธิษฐานขอให้มีสัมมาทิฏฐิเนี่ย เป็นเรื่องที่ จำเป็นนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ขอให้ทุกคน อธิษฐานตรงนี้ด้วยนะครับ จงกลัว กลัว กลัวการทำบุญ กลัวการทำบุญแล้วลืมอธิษฐาน ข้อนี้นะครับ ฝากไว้คิดนะครับ ปีใหม่นี้ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่าน ใครที่ มีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ใครที่มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้น ที่สำคัญ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเรานะครับ จะสูงจะต่ำ อยู่ที่ทำตัวนะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ